ก็เทดอยที่ยมาณปุ๊ซึ่นะเดีวไปหิบขานเตี้ดตาดอกิบ้าว้ตาดลอนพดีวาฮะที่ดูดเลยจอกเลกเ็ด้ยมันงอืมอเมอทมอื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 มอกมอืมอืมอืมออืมอืมอืมอืือืมอืบอตมาอมอมอออเอออออมอเอ กูยังล่ะกูยังล่ะเอ่อที่เดี๋ยวไปวมับีวะตี่เดี๋ยวไปวมับีวะเฮ้ยที่เดี๋ยวไม่มีก้อนเลยที่เดี๋ยวไปวมับีวะที่เดี๋ยวไปวมีว တော်လို့တော်တော့မြေတော့တန်ရတော့ပါတယ်သူတုတ်တော်ဘယ်လိုနေတယ်တန်နေတာလို့သွားတယ်ပတ်တယ်ကိုမော်လေဘာသာပါလေခါကဒီထားကျတော့ကပဲဟိုလာတေသကကြီးအထဲလို့တချူရချောဘာမှကောင်းမှာတဲ့တချူတချောမြတ်လချောဘာတယ်မြူလာဘာကပူအောင်ရှားဟာတဲ့တာရပြစ်ချီဝမဟုတ်ကွာလာလို့ခဏိဘော်လေ

nó này bây giờ này nó căn lấy tạc tới căn lạc cốt của tiên lạc cốt của tiên lạc cốt của tiên lạc của tiên lạc cốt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  trực tiếp ở bay nga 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 nga

พ <laughs> so ี่พี่หาคนเลดียวบักวเลี้ยงนอั้นในตัวนั้นบักวเลี้ยงน้อยจริงๆแต่น้อนะพตาบักวัวแดงดำม่วงเนี่น่ากลัวเนอะดีนะเย็นมาถ้ารู้กันแล้วแกน้องชื่อคนไหนพี่นาจิตีอะไรตัวพลอยแปลกโอ้ไอ้โม ดีโคลาโดเลยโดดุดีโคลาดอไอค้าฮอกวอซี่แต่ว่ามินดุรบอลเตอรนในว่าพวกสัตว์ทะเลขี้เนยไอตันนช่งขี้ดอเนาะไอเนี้ยดีโคลา гад э таны идо хөө н хас ба кли но ткл баста усома таны идо нэ дэврэ л овөр бит доно